เพจใหม่ของบีบาวมาแล้วค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้วันหยุดเรากับสามีเราก็เลยพากันไปซื้อของ ก็เป็นการซื้ออาหารหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ สามีชวนเราขึ้นไปเที่ยววัดที่หนึ่งเราก็เลยไปด้วย วัดนี้ตั้งอยู่ที่อิซาฮายะนะคะ เป็นวัดโบราณที่สวยงามมาก วัดนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองของอิซาฮายะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ไปนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเที่ยวเลยค่ะ เดินเข้ามาตามทางก็จะเจอพระที่เขาปั้นไว้นะคะ พอเดินเข้าไปมันเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ทั้งๆที่เป็นตัวเมืองนะคะ เหมือนเราวาร์ปจากโดเรมอนเข้าไปอยู่ที่หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็มีรูปปั้นพระพิฆเนศก็มีเยอะเลยค่ะ รูปปั้นของพระพิฆเนศก็ชาวญี่ปุ่นหลายคนก็นับถือกันนะคะ เนี่ยทางมันเริ่มเข้าป่าแล้วค่ะ มันมีวัดอยู่สองที่มีข้างล่างกับข้างบน เราก็ไปทั้งสองที่เลย เรามาเจอป่าไผ่แล้วเราคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นที่ดังๆค่ะที่เป็นป่าไผ่อะเป็นไผ่ที่สวยมาก เราอยากไปตัด อยากเอามาทำแบบพวกถ้วยพวกอะไรแก้วกาแฟที่เราเคยทำเมื่อก่อนเราก็เคยทำอยู่นะคะ ดูวัดเขาค่ะหน้าต่างเหมือนระฆังเลย วัดญี่ปุ่นจะไม่มีพระอยู่ ไม่ค่อยมีพระอาศัยอยู่เหมือนวัดบ้านเราค่ะ บ้านเราจะมีพระอาศัยอยู่หลายตน เราชอบกำแพงของญี่ปุ่นมากนะคะ เนี่ยมันจะมีเหมือนแบบเขาทำหลังคาไว้ให้อะอันนี้เป็นสุสานของเจ้าเมืองนะคะเขาห้ามเข้าแต่ว่าเรายื่นมือถือเข้าไปถ่ายเอา เราจะมาพูดประวัติสั้น ๆ แบบเท่าที่เรารู้ให้ฟังนะคะ วัดนี้ชื่อว่าวัดเทงยูจิสร้างขึ้นตั้งแต่คศ 1500 โดยประมาณนะคะ ก็ผ่านมาแล้ว 523 ปีเนาะนี้เท่าที่เราไปดูมาแล้วน่าจะมีพระอาศัยอยู่หนึ่งรูปนะคะหนึ่งองค์เรียกไม่รู้เรียกว่าอะไร ก่อนหน้านี้เราเคยพูดให้ฟังไปแล้วนะคะว่า พระญี่ปุ่นสามารถมีเมียได้ ขับรถได้ แล้วก็นอนที่บ้านได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่นิกายเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พระญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะส่วนใหญ่เขาก็จะทำพิธีแค่งานศพอะที่เราเจอนะนอกจากนี้เราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไร สิ่งที่ทำให้เราตกใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพระญี่ปุ่นไม่ต้องเสียภาษีนะคะ คือคนปกติทั่วไปทุกคนจะต้องเสียภาษีต้องยื่นเรื่องเกี่ยวกับภาษีทุกปีทุกปีค่ะ แต่ว่าพระไม่ต้องนะคะ พระก็จะมีหลายนิกายก็จะมีหลายรูปแบบแตกต่างกันไป เมื่อก่อนเราเคยเจอพระแบบอิคิวซังด้วยนะคะ เราเคยเจอพระแบบคล้ายๆอิคิวซังมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นที่รางน้ำฝนเราชอบมากเลยค่ะ มันแบบให้มันไหลลงมาสวยงามมากเลย อันนี้เป็นแบบโบราณโบราณนะคะ กลับมาพูดถึงเรื่องพระอีกหน่อยค่ะ พระเท่าที่เราเคยเจอนะคะ เราเจอในงานศพของพ่อปู่เนาะ เวลาเขาทำพิธีกรรมนะคะ ก็จะมีพระอาวุโสอยู่ท่านหนึ่ง แล้วก็จะมีเหมือนเป็นเณรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็จะมีพระฝึกงาน อันนี้เรางงมากสามีเราบอกว่าพระฝึกงานเราก็เลยพูดตามเขาว่าพระฝึกงาน พระที่เป็นท่านอาวุโสนั้นท่านก็จะสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะคะทำพิธีไป ส่วนพระหรือเณรอีกสองท่านที่อยู่สองฝั่งข้างมือเขาอ่ะก็จะเคาะฆ้องตีฉิ่งตีฉาบอะไรไปตามจังหวะไปตามประเพณีของเขาค่ะ วัดนี้แน่นอนว่าเป็นศาสนาพุทธนะคะ นิกายโซโตชิว พูดยากนิดนึงนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราพูดถูกไหม โชโตชิ วัดนี้มีต้นแปะก๊วยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แต่เรามาไม่ทัน มันร่วงโรยไปหมดเลยค่ะ บริเวณวัดก็จะกว้างมาก ถ้าดูแถวๆนี้ก็เหมือนกับอยู่ในเมืองอะไรปกติเลยนะคะ แต่พอเดินขึ้นไปข้างบนมันเหมือนคนละมิติกันเลย มันเป็นป่าเป็นเขาไปเลย วันนี้ที่เราเดินขึ้นไปก็ยังมีคนมาทำความสะอาดอยู่นะคะ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันอยู่ ชอบมุมนี้ที่สุดเลยค่ะ ดูสิคะ สวยงามมาก ใบเมเปิลที่กลายเป็นสีเหลืองสวยงาม แต่อันนี้น่ากลัวที่สุดค่ะ เหมือนยักษ์อะไรก็ไม่รู้มาคุมอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นสุสานของเจ้าเมืองอิซาฮายะนะคะ เป็นสุสานของทั้งตระกูลเลย สามีบอกว่าไม่แน่ใจว่าเจ้าเมืองอิซาฮายะน่าจะเป็นซามูไรด้วยนะคะ เราแอบเห็นบันไดนะคะ คิดถึงหนังเรื่องอะไรเกี่ยวกับซามูไรที่เขาปีนขึ้นหลังคากันอะมันยาวมากเลยค่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ขั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ มีผ้ายันด้วยนะคะ เห็นไหม มีลายอักษรอะไรด้วยก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นสุสานเจ้าเมือง เราไปเจอรังต่อร้างด้วยค่ะ ใหญ่มาก ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ไม่เหลือแล้วรังต่อใหญ่ขนาดนี้ เมื่อก่อนเราก็เคยเจอที่สวนเรานะคะรังต่อ นี่ค่ะ เราเจอแมวท่อ มีระฆังให้เคาะด้วยนะคะ เหมือนกับอะไรนะ บ้านเราอะ บ้านเราที่เคาะระฆังกันตามบันไดอะเหมือนกันเลย นี่มาดูไม้ไผ่ค่ะ สวยงามตรงมาก ใกล้ๆบ้านเราไม่เห็นจะมีเลยนะคะ ไม้ไผ่แบบนี้ เราก็เพิ่งเคยเจอที่นี่แหละ เมื่อก่อนไปเที่ยวบ้านเพื่อนสามีที่โอซาก้าเคยเจออยู่ค่ะ อันนี้เราเดินขึ้นมาบนภูเขาแล้วนะคะ น่าจะใกล้ๆยอดดอยแหละ ก็จะมีเหมือนบ้านเหมือนอะไรหลังเล็กๆ หลายที่หลายแห่งอยู่หลายจุดเลยนะคะ เราก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เดินเข้าป่าแล้วรู้สึกว่าใจมันสงบมากเลยค่ะ เราจะมาเล่าประวัติของอิซาฮายะให้ฟังนิดนึงค่ะ อิซาฮายะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนางาซากินะคะ เมื่อก่อนน่าจะเป็นของซากะใกล้ๆกัน แต่พอตอนหลังมากลับกลายมาเป็นของจังหวัดนางาซากินะคะ อิซาฮายะเคยเกิดน้ำท่วมใหญ่นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นเลย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปี ค.ศ. 1957 ในตอนนั้นมีคนเสียชีวิตทั้งหมด 586 คน มีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ 1,564 หลัง แล้วก็บ้านเรือนที่เสียหายไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย ประมาณ 2,802 หลัง ที่จังหวัดนางาซากิเป็นจังหวัดประวัติศาสตร์นะคะ เวลามีแบบเหตุการณ์ระลึกแบบเนี้ย จะครบรอบ 1 ปี 70 ปี 100 ปี อะไรก็แล้วแต่ เขาจะมีพิธีรำลึกโดยการเปิดหวอนะคะ เขาจะเปิดเสียงหวอเหมือนเสียงสึนามิเลยนะคะ แล้วทุกคนก็จะรำลึกอยู่ประมาณ 1 นาที เพื่อให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิตหรือผู้ที่จากไปนั่นเองค่ะ